สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้เลิกมืดเลยนะคะ ทำโอเนาะค่ะ อันนี้ก็ทะเลนะคะ พอปั่นจักรยานแล้วมันก็มีลมพอพออยู่นิ่งๆลมก็นิ่งนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะหกโมง ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะพี่น้องวันนี้หิวข้าวก็หิว ขอถ่ายวิวสวยๆก่อนค่ะ ไปค่ะกลับบ้านด้วยกันค่ะทุกคน ชมวิวสวยๆฝูงนก เป็นฝูงเลย หกโมงกว่าก็มืดแล้วนะคะทุกคน ทางนี้ไม่มีเอ่อไม่มีไฟฟ้านะคะ ทางนี้ไม่มีไฟฟ้า พ่อแม่ลูกมัน ลากรถให้ลูกขี่ นกก็ห่าง นกนะคะ มองเห็นไหมมืดไหม ชีวิตต้องสู้ค่ะอยู่ต่างแดน มีงานก็ทำไปค่ะ งานคือเงินเงินคืองานนะคะ ก็ไม่ได้ทำทุกวันนะคะโอ อาทิตย์หนึ่งจะมีสักวันหนึ่ง หรือบางอาทิตย์ก็ไม่มีเลยนะคะ ก็เลยต้อง เวลามีก็เลยต้องทำนะคะทุกคน ชมบรรยากาศไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ทางโน้น ตะเวนตกทางหุ่นพี่น้อง <laughs> อยู่เดนมาอยู่เดนมาร์กยี่สิบกว่าปียังบ่ฮู้ทางไหนตะวันออกตะเวนตกเลยค่ะ <laughs> โอ้ย งึดบ่ ตึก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  นี่ค่ะ มาตรงนี้มีไฟฟ้านะคะ นกก็เต็มตรงนั้น แอ่งน้ำมีแต่นกค่ะ นกกระเป็ด กระห่าน เยอะมาก ปั่นเร็วไหม <laughs> ปั่นโดย ปั่นจักรยานโดยไม่มองอะไรเลยค่ะทุกคน ดูฝูงห่าน ข่อยสะออนแต่ฝูงห่านหม่องนี้อะพี่น้อง <laughs> มาบัดใดก็อดเบิ่งบ่ได้ ให้ดำไปเบิด โอ้ย จังแม่นมันหลาย เบิ่งอยู่ในดงหญ้านี่ค่ะ พุ่น เฮ็ดจั่งใดหึงจั่งสิได้ เพิ่นกินหญ้าจั่งซี้คงสิ เนื้อคงสิแซ่บเนาะ หลายอีหลีค่ะพี่น้อง ถนน หกโมงแล้วคนอื่นกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง ข่อยยังบ่ทันได้หุงข้าว <laughs> วันนี้เป็น เป็นวัน เอ่อ ตัดวิก ตัดวิกเงินเดือนด้วยค่ะ ก็เลยอยู่ทำเอาชั่วโมงหน่อย ชมบรรยากาศปั่นจักรยานกลับบ้านค่ะทุกคน เอาอึบ อึบ อึบ รอไม่ไหว <laughs> ตรงนี้ก็เป็นปลูกเป็นพวกเอ่อมาออกกำลังกายนะคะ ตึกนี่ ตรงนี้ ทั้งเด็กทั้งคนแก่นะคะ มอยค่ะพี่น้อง นี่ หน้าใบไม้ร่วงก็ใบไม้ก็เต็มถนนในสองข้างทางเลยนะคะ มีแต่ใบไม้ ดูค่ะเขาร่วงมา สวยไหมคะ ใบไม้ถูก ถูกแสงไฟสวยมากเลย
You better not come back at me.
อ๋อ เด็กมูนี่ก็ได้ โอ้ย หอมบานได้น้อย่างเนื้อ ปาดปาดปาด โอ้บ้านนี้ควันออกพี่น้อง สงสัยบ้านนี่ล่ะย่างเนื้อ หอมชุย ทำให้หิวข้าวเลย ยิ่งหิวอยู่แล้ว <laughs> ยิ่งหิวไปใหญ่เลย ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน หิวหิว เดี๋ยวเราก็จะทอดเนื้อกินมั่งนะคะ ทอดเนื้อ แล้วก็ หั่นน้ำปลาลอย ถึงแล้วค่ะทุกคน มาจอดจักรยานด้วยกัน ลงแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone for watching ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ ไปแล้วค่ะ